ใส่แมสสีขาวด้วย
คนเดิมเลยค่ะ
อืม
เขาก็เดินแบบไอ้นี่บ้าง
ใช่
กล้องหน้ามันเปิดไฟไงอันนี้ไม่ได้เปิดไฟ เหมือนใส่ผ้าเอี้ยมอะไรมาปะ ผ้ากันเปื้อน
มาอาทิตย์ละครั้งอ่ะมาเซ็นเซ็นครบเจ็ดวันแล้วก็ไป เงียบเลย
เที่ยวมามาเป็นร้อย
ใส่เอี้ยมอะไรมาด้วย
มันมีตัวบน
คราวนี้ใส่เอี้ยมมาเหมือนขายของอะไรมาปะ
ใส่กันเปื้อน
เออใส่ผ้ากันเปื้อนมา
ใช่คนโรงงานบ้านนี้โรงงานเทียบ เนี่ย
เอาล้อเดินมา
แล้วมันก็เดิน
ล้อมีรอยต่อเนี่ยรอยเชือก ไม่รู้ล้อเนี่ยก่อน
เดินมาข้างใน ที่ว่าโดนหมา
หยุดแล้ว เห็นหมา
อะไรอ่ะ แต่มันยังดึงดึงมันดึงดึงได้
เนี่ยหมาเดินมา มีหมาเดินมานี่
มันถามตอนนี้ก็ไม่ทันนะ เหมือนตำรวจอะ
มันก็จำไม่ได้หรอก
เออมันไม่ได้หรอกพวกอยู่แต่ว่าก็คงทำอะไร
ก็เห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าใคร
แต่ยิงไปแน่ ถูกว่าตีสองอ่ะมันไม่มาเดินแล้ว
เออนะไม่ต้องไปดึงแล้วไปดึงเพี้ยนแน่นอน
มันกระแทกอ่ะ
ใช่
รถหมดแล้วเหรอที่ประกอบ
ใช่
อย่าเพิ่งไปแชร์นะ แชร์อย่าเพิ่งแชร์
เก็บไว้
ข่าวใหญ่เลยเนี่ย คือขออนุญาตทำทำก่อนเดี๋ยว ข่าวมันยุ่งมันยุ่งแล้วมันจะ ส่งผลต่อ ใช่
เก่งมากเลยมาหลายรอบเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เก่งมากนี่วิชาฝีมือดีมากจริงๆ ยอมรับเลย แหมถ้าเอาไปรับจ้างไขห้องคนอื่นนี่ห้องละห้าร้อยแป๊บเดียวก็ดาวน์รถได้แล้วไม่ต้องโดนจับแล้ว
ยังเลยยังเลย
เอาแมสลงไว้
โอ้หน้าตาดีด้วย โอ้ไม่น่าเลย เสียอนาคตหมด ห้องเดิมนู่นนู่นเจ้าของห้องเขายืนอยู่นู่น เขาถามหน่อยเอาพาเขาไปไหน
หายหมดแล้วไม่รู้ไปไหนเยอะจัด
พาเขาเอาไปไหนเขารอกระทืบอยู่นั่นน่ะ นี่นี่นี่สามแปดนี่ด้วย
ให้ทองด้วยไง
ไอ้นั่นไปแล้วไอ้ที่ได้ทองอะไปแล้ว
มึงขอโทษเขาเลย
ต้องรอ จะโดนหลายห้องเลยจะโดนหลายรอบ
พี่
พระแบบไหนพระแบบไหน ไม่จำได้ไหมพระแบบไหนพระองค์สมเด็จอะไรยังไง
อยู่เปล่า นอนมั้ง อยู่เปล่า คนร้ายมา
คนร้ายมาแล้วลูกลง
มาดูหน้ามาดูหน้ามาดูหน้าไว้
นี่ในห้องนี้ด้วยห้องนี้ด้วย
ห้องนี้ด้วยเนี่ยเนี่ย เอาของเขาไปอ่ะเงินเขาจะไปให้ลูกเขา
นอนอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายหน้าห้องถ่ายหน้าห้องเฉย
พี่เขิน เขาไปออกรถ ทำจนออกรถได้
เดี๋ยวไปหออื่น
หาไปดิเชี่ย
เพราะว่าเป็นคนข้าง